เปิดตำนาน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวต้นกำเนิดของสงครามเย็น เกิดขึ้นหลังจาก 2 ปีให้หลังของสงครามโลกครั้งที่สองในปีคริสตศักราช 1945 สหภาพโซเวียตรวบรวมคุมเหนือรัฐในกลุ่มตะวันออก โดยสหภาพโซเวียตได้ทำการนำกองทัพเข้ารัฐประหารประเทศต่างๆ กลุ่มตะวันออกพยายามเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองในกรีซและตุรกี ขณะที่สหรัฐอเมริกาเริ่มได้ลัทธิลูแมน คือที่ไม่พึงปรารถนา ทั่วโลกเพื่อท้าทายสหภาพโซเวียต โดยแผนการมาเซล ขยายความช่วยเหลือทางทหารและการเงินแก่ประเทศยุโรปตะวันตก ยกตัวอย่างเช่น การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านคอมมิวนิสต์ในสงครามกลางเมืองกรีซ การตั้งพันธมิตรเนโต จากนั้นสหภาพโซเวียตได้ปิดล้อมเมืองเบอร์ลิน ไม่ให้กลุ่มตะวันตกเข้าช่วยเหลือชาวเบอร์ลินตะวันตก โดยหวังว่าจะให้ชาวเบอร์ลินตะวันตกมาร่วมกับชาวเบอร์ลินตะวันออก แต่กลุ่มตะวันตกได้ส่งของทางอากาศช่วยเหลือชาวเบอร์ลินตะวันตก โซเวียตเห็นว่าไม่ได้ผล จึงยกเลิกปิดกั้นให้กลุ่มตะวันตกเข้ามา เอาละครับท่านผู้ฟัง ผมก็ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ก่อน EP หน้า โปรดติดตามคอยดูว่าสงครามในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เอาละครับ ท่านผู้ฟังหากมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะประการใด โปรดแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ